เพราะว่า
แล้วต้องตำใส่ดองแดงด้วยไหม
ใส่
เออนั่นแหละ
ดองแดงไม่เกี่ยวกับกระปุกไม่เกี่ยวกับกินขนมจีน
นะคะนี่เราก็ จะตำ
มานี่จะแกะให้
แกะอะไร
นี่ค่ะแกะไหม
แกะแกะเลย
แกะ
เอาแกะ เตรียมอุปกรณ์อันเป็นอันที่เรียบร้อย เออวางข้างล่างก่อนก็ได้มันจะได้ไม่บัง
พี่ว่าจะโชว์ว่าจะตำส้มนะ
ก็โชว์อยู่
เอาตำเร็วๆด้วย พระพิรุณบอกว่ามึงช้าไม่ได้นะ
พระพิรุณ ที่กลัวนี่คือเร็วๆนี่เร่งคือกลัวพระพิรุณใช่ไหม
พระพิรุณเลยพระพิรุณ น้ำเสือ
น้ำพี่เสือ เรามาลุ้นกันว่าลูกเล็กๆนี่มันจะมีลูกมันจะมีเม็ดมันไหม มันร่วงมาหรือว่าตั้งใจว่า
ไม่มันเอาอันอยู่คู่กันกับลูกนั้นค่อยเด็ดมานี่แหละ
เหรอ
คือว่ามันเป็นน้องมันไม่โตแล้ว
มันเป็นน้องนะทุกคน เราจะไม่ตำเยอะเราจะกินแบบ น้อยๆ เอาแบบจวดๆจ้าดๆเลย ครัวสัญจรเราสามารถทำได้ทุกที่ ฝนก็ตกๆหยุดๆนะคะทุกคนวันนี้เราอาจจะไม่รู้ว่า จะมีคลิปปอกป้องแป้งๆอะไรบ้าง ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจดูคลิปให้นะคะห้านาทีด้วยนะคะ
เดี๋ยวเข้าไปดูพี่ปุ้ยที
อืม เราแล้วแกก็มาดูเรา วันนี้ทุ่งนาทำเมนูอะไรเนาะครัวสัญจรอะไรกัน ตำแซ่บตำนัว
ตำนัว ตำยั่วๆเมนู
ก็เครื่องเราก็จะไม่ครบ
ถึงฝนจะตก ก็นัวก็แซ่บ ทำไมมันต้องคู่กันเนาะก็กินต้องกินกับตำส้ม
สับ สับแบบ ขนาดลูกเล็กๆนะเนี่ย นี่ สับเหมือนดินสอ มันก็ค่อยเรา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 ไปเรื่อย
ดูเวลาด้วยนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเป็นภาษาสองให้ ต้นนั้นไม่มีแล้วใช่ไหมโอ๊ต
อืมมีแต่ใบ
เนี่ยเอามาต้นหน้าเหรอ
เอามาต้นนั้น ต้นเสาไฟ
เราไม่มีงานทำเราไปเก็บเม็ดกระถินมาลูกๆขายถุงละสิบบาท
<laughs> รายได้พิเศษวะ
รายได้พิเศษเลย
งานน่ะมันมี แต่เราทำไม่เป็น อย่าบอกว่าเราไม่มีงานทำสิ งาน
หารายได้พิเศษ
งานเยอะ งานเยอะ นี่มันก็เยอะอยู่นะ ทีนี้มันก็เหลือแต่มือหนูละทีนี้นะ เพราะมันน้อยหนึ่ง มาจ้า มาเทใส่ไหม
เมื่อไหร่เมื่อเมื่อไหร่ วันนั้นอะ วันที่เท่าไหร่
อืม อะไร
เข้าพรรษา
วันที่สิบ สิบเอ็ดจ้า
ภาษา
อันนี้ก็คือ
ปลาร้าที่ว่าเอามาจากบ้านแม่คำน้อย
ก็อยู่ในถุงป้านั่นไง
เอามาใส่ด้วยแซ่บๆ
แซ่บแซ่บแซ่บเฮ็ดแซ่บแซ่บที่ ตำไทยตำลาวหาย
เมื่อคืนไอ้คุณหญิงอลิสา เขาไปจับอึ่งแล้วเขาไปกรีดยาง
ไปกรีดยาง ไปดูกล้องก่อน มัน หมดหัวหมดหาง พี่เสือเอาเผ็ดเลยเหรอ
เอาสุกเหรอ
เอาเผ็ดเลยเหรอ
เผ็ดเลย
สุ
ก็
แน่ใจ
ซ่าอะ
กินไปน้ำตาไหลไปอะไรอย่างเงี้ย
ขี้มูกโป่ง
โอเค
คนละหนึ่งคำ
ได
เลยใช่ไหม้
จะได้กินแค่คนละหนึ่งคำ
ดูดิ
ขี้มูกโป่งเลยเหรอ
อืมที่หมูโป่งเลย
ดูซิแต่ละกล้องมันได้ไหม
เดี๋ยวไปดูให้สนมาก ทำเบาๆนะเดี๋ยวกล้องตกนะ
นั่นเห็นไหม สี่หมื่น
อันนี้ดูยังไงจิ้มเหรอ
แต่มันก็สว่างแล้ว
ได้ อันนี้แหละแงนเพดานเลยกล้องใครเนี่ย
หัวหนูไม่ขาดนะ
ของยาก
หัวไม่ขาดใช่ไหม
กดถ่ายแล้วใช่ไหม
ไปหมดแล้ว
อืม
ก็จะตำมันเป็นพริกแห้งนะคะก็จะมาประมาณหนึ่งชั่วโมง
อืม ทำไมปุ๊ผอมมากเลยกล้องเนี้ย
จริงเหรอ
เออ
น่าซื้อเนาะ
เออผอมคนดี
หนังตะลุงเหรอ
ผอมหรือมันเต็มจอ
เป็นหนังตะลุงเหรอ
ไม่ไม่ไม่ผอมขนาดนั้นไม่
เดี๋ยวบอกว่าปุ๊ผอมปัจจุบันอ้วนนะ
โอ้ตกใจ
กลัวหก
ตกกระจายกับตอนปลาร้า อือ
แต่ถ้าเราทำแบบนี้มันสมมติ
อ๋อ ปลาร้าเป็นตอนๆเลยคุณผู้ชม
ขออนุญาตย้ายโคกก่อน
เนี่ยลูก
อ้าว
ลูกไอ้เนี่ย
มันอันนี้ มัน
มันสั่นบอก
ปวดหัวเข่า
ลูกไอ้เนี่ย ไปด่าไปให้เลย
บ้านไอ้ช่วยงานเขา
อืม
มันพริกแห้งเฮ้ย
ไม่ต้องให้มันละเอียดมาก
ฮะ
เห็ดมากมันเผ็ด
มันจะเผ็ด
พอแล้ว
เอาจริงเหรอ
อืมถ้าละเอียดมันจะเผ็ด
บาดเอาออกมาเหงือเสือเอ้ย
ฮะ
เอาออกให้ก็ได้
บาด มันจะกินไม่ได้อยู่เสือ ดูมะละกอย่อยเนี่ยวีก็นี่เนี่ย
เอาออกเอาออกเอาออก ถ้าจะใส่พริกขนาดนี้ต้องใส่เส้นทองแดงหมดหมดถาดอะ
เออ
ไม่งั้นมันยังเผ็ดอยู่
มันสิบเม็ดเลยเมื่อกี้
แทนที่จะตักเม็ดแดงเเหลืองๆออกมันเผ็ดตัวเผ็ดนะ
อ๋อ
เออนั่นแหละ
บาดนี้ใส่นั่นใส่นี่ใส่นี่หมดแล้ว
ตัวเผ็ดเคยเม็ดเหลืองๆนั่นน่ะ
ใส่ปลาร้าขวดก่อน
บำรุงสมอง
บำรุงสมองบำรุงประสาท
อันนี้อันนี้บำรุงเส้นผม
ปลาร้าต้น
โอ้โห เปิดหอมถึงนู่นปากซอย โยนรับนี่เลยเหรอ
ไม่ได้ใส่มะนาวนะ
ใส
ใส่นี่ไง
่มะเขือคืนบ่
มะเขืออะไรมะเขือโคนมะเขือส้ม ตำแบบเรามีอะไรเราก็ใส่มะเขือเทศเราก็ไม่มีก็ไม่ต้องใส่
เดี๋ยวค่อยไปเดินเก็บนู้นก่อน
ไม่เก็บอะไร
อันนี้มันต้องล้างใหม่ไหมหรือว่ามันเป็นสีของมันแบบนี้
มันเป็นสีของมันแบบนี้ หนูไปมาแล้วจะจะไปทำไม
ไปเก็บอะไร
มันคืออะไร
มะเขือเทศ
จริงเหรอ
เออมันอยู่ต้นหนึ่งตรงนู้นน่ะ
อ่าหนูไม่รู้ไปเร็ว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 
ต้นชะแมบทอง
อ๋อใช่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  แต่ก็ใส่มะเขือเหลืองเพราะเรามีลูกหนึ่งเราไปเก็บมา เก็บมาอยู่ครัวท้ายทุ่งของเรา ล่ะ มามา
มันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ย
ได้จริงๆเหรอ
อ้าวเนี่ย
เออ
ไปล้างมา
ล้างอย่างดีแล้ว
ล้างอย่างดีหรอบอก
น้ำฝนล้าง
เออฝนมาล้างไปตะกี้เองไม่ต้องล้างแล้ว
ไม่ธรรมดาโอ้โหไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
กูไม่กล้าอยู่ใกล้กูกระเด็นใส่ตา
โอ้ ไม่ธรรมดามันจะได้แล้วเนี่
เดี๋ยวไปล้างอันนี้ใหม่ดีกว่า
ย มันจะได้แล้วทุกคน แล้วก็ใส่เส้นนี้ลงไปใช่ไหม
นี่ยังสวยเลย
มา
ใส่หมดเลยนะ
เออใส่หมดเลย
มันลูกก็ขบป่าเลย
ก็สรุปว่าอันเนี้ยมันเป็นสีนี้อยู่แล้วล้างไม่ได้นะ เป็นสีของสีของถาดนี้
น้ำลายไหล นี่แหละ เหลือแม่ตัวยาวมาจ้ะ
เออถั่วฝักยาวอยู่ในตู้เย็นไม่เอามา
ก้อยก็ลืม
เออ มันลืมทุกทีซื้อมาแล้วไม่เคยได้กินเลย
อืดหมดแล้ว
ชิมก่อนชิมก่อน
บวบค่อยก็ทำลายให้แล้วเมื่อเช้า
ชิมก่อนนี่
เป็นคนชอบซื้อผักไม่ใช่อะไรนะเราสงสารแม่ค้า
อืม
เป็นไง
สิบบาท
แซ่บอีหลี
แซ่บ
เราก็ช่วยเขาซื้อเราไม่ได้กะว่าหวังรวยอะไรหรอก
ใส่ทงเทงอะไรนะ
ดองแดง
ดองแดง
ขั้นตอนต่อไป
ทง
ใส่
ทุ่งทิ้งมาจากไหน
เทงทีนี้
เส้น
ล่ะโอ้
อันนี้ดองแดง
ดองแดง
ย มือแล้วก็ล้างแล้วนะคะทุกคน
ทงเทง
ครึ่งหนึ่งบ่
ดองแดงเสือบอกอะไปที่บ้านมาดูมาดูมาดูอะไรเนี่ย
ใส่ไปครึ่งหนึ่ง
ทำไปเลยแกะไปแล้ว
มันเหมือนเอ่อขนมเนี่ยนะ
เขาบอก เขาบอกผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็กินกับน้ำปลานะ
ขนม ใช่
เหมือนเลยช่อง
อืม
ใช่
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อพี่น้อง ลงไป ใส่ลงไป ตัวสัญจรปึ๊บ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  เสร็จ ถาดนี้ใช่ไหม
อืม
ไม่ต้องใช้ไฟค่ะอันนี้ผัด ปลา ลูกซอสลูกซอส
อันนี้ตั้งใจนะคะ
ตั้งใจให้มันดังใช่ไหม
ตั้งใจให้ขูดโคกให้มันดังเพื่อความแซ่บ
ตำมะละกอเส้นดองแดง
นี่นะคะ
ต้องแต่ง
หน้าตาก็จะประมาณนี้
อ่ะชิมสิป้าเทบ้าน คงจะไม่ได้เผ็ดเท่าไหร่เพราะตักพริกออกไปครึ่งหนึ่งแล้ว
ค่อยไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
แซ่บ อืม อืม
ขนาดมะนาวไม่มี
เดี๋ยวค่อยจะชิมบ้างโอ้ย
ขนาดมะนาวไม่มียังเปรี้ยวอ่ะ
อืม อืมแซ่บอีหลี พี่น้อง
เออแต่โคกินแบบนั้นแหละข้าวหวานปาล์ม
เพิ่มแสงตรงไหนทำไมมันมืดจังเพิ่มแสงตรงนี้
อ่ะ
หนึ่งสอง
มาจ้า
เดี๋ยวเราจะชิมดูนะฮะคุณผู้ชม
แซ่บแซ่บจ้า
ว่าตำดองแดงฝีมือปุ๊แม่น้องหมิวเป็นยังไงนะฮะ
เรื่องตำอ้าวลืมใส่หน่อไม้เนาะ
ไม่เป็นไรกินของข้างนอกกันแหละ
นี่หน่อไม้ต้มนะทุกคน
โอ้โห
อืม
เป็นไงอะ
อร่อย
อร่อยไม่อร่อยก็ตีปากตัวเองเลย
บ้านเลย
แล้ว
เขาเรียกตำป่าใส่มะละกอ
อืมเหมือนตำป่าเลยแหละ
นี่นะคะผักบุ้งแม่ดาเก็บ สดๆใหม่ๆ แบบแซ่บ แล้วก็ใช้มือหยุมเลยจ้า
ค่อยจิ้มเอาซะ
แล้วก็ใช้มือหยุมเลยจ้า
นั่นคุยธุรกิจอยู่ทางโน้น
อืม อืมลงไปอ่ะ อืมครับเออ เอาลงจากพวกดอก
ลงเลยเหรอ ค่อยว่ามันโคกดีเนี่ย
ดีอยู่มันสูงนะติดตา
มันจะแสบตาใช่ไหม
ถ้าไปกัน แซ่บแซ่บ
ผ่านเลยคะแนนเต็มห้าเอาไปเลยห้าครึ่ง โอเคคลิปนี้ ขอบคุณที่รับชมครับ
โอ้ปิดคลิปหน่อย